จากกรณีความคืบหน้าคดีของแม่ตั๊กและก็ป๋าเบียร์นะครับซึ่งล่าสุดทางด้านของสาวนาราเครปกะเทยนะครับสาวอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังซึ่งเป็นอีกหนึ่งคนที่เคยไลฟ์สดกับแม่ตั๊กด้วยนะครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจกับสื่อพร้อมกับได้นำเอกสารที่มีการคุยว่าจ้างกันผ่านทางแชทออกมาแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับพร้อมกับได้เปิดเผยว่าตนเคยทำงานร่วมกับแม่ตั๊กมานาน 3-4 ปีแล้วโดยแม่ตั๊กจะจ้างตนก็ต่อเมื่อตนมีกระแสซึ่งหลังจากที่ตนได้ออกมาจากเรือนจำแม่ตั๊กก็ได้มีการทักข้อความมาจ้างให้ตนไปไลฟ์สดขายสบู่โดยคิดค่าตัวให้ตน 120,000 บาทซึ่งตนก็ตกลงไปเพราะว่าต้องการนำเงินไปใช้หนี้ให้กับผู้เสียหายของตนจากคดีก่อนหน้านี้และต่อมาแม่ตั๊กก็ได้ทักตนมาอีกครั้งโดยแจ้งว่าให้ไปไลฟ์สดขายเสื้อผ้าช่วยคนน้ำท่วมโดยให้ไลฟ์สด1ชั่วโมงให้ค่าตัว 80,000 บาทซึ่งตนก็ตอบตกลงไปแล้วก็ไม่ได้ถามรายละเอียดและเนื่องจากเห็นว่าเป็นการไลฟ์สดขายเสื้อผ้าก็เลยไม่ได้ตรวจสอบอะไรมากนักแต่เมื่อไปถึงทางแม่ตั๊กก็ได้เปลี่ยนให้ไปไลฟ์สดขายทองแทนซึ่งตนก็ไปถึงแล้วก็เห็นว่าร้านทองมีจริงแล้วทองก็มีจริงตนก็ไม่ได้คิดว่าจะมีปัญหาอะไรแต่ว่าทองที่นำมาขายที่ไลฟ์สดนั้นเป็นทองที่อยู่หลังร้านไม่ใช่ทองตัวโชว์ในไลฟ์สดแต่อย่างใดและนอกจากนี้นะครับสาวนาราก็ยังได้บอกอีกด้วยนะครับว่านี่คือฐานความผิดฉ้อโกงประชาชนถ้าเราเข้าข่ายจริงเราก็ต้องเข้าคุกอีกเราก็กลัวมากเพราะว่าเวลาที่ตำรวจเขามารวบเขาไม่ได้มารวบแค่คน2คนแต่ว่าเขามารวบเกือบ20คนแล้วตนก็โดนหลายรอบแล้วรอบนี้ตนจะต้องโดนอีกเหรอตนไม่อยากจะโดนอีกแล้วถ้าต้องโดนอีกคราวนี้ก็ต้องคูณ2กับที่ลงอาญาไว้ซึ่งรอลงอาญา100กว่าปีถ้าคูณ2ก็200กว่าปีและออกมาตนจะทำอะไรได้
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์